ฉันกับเขาเหรอ
เออ
อ่า
กลับมาทำไมก็ไม่รู้
ผู้ชายด้วยกันจะไปแต่งกันได้ไง เดี๋ยวรอแป๊บ
ก็มาเข้าใกล้เลย
ไม่เข้าใกล้เลย
เหรอ
อยากแต่งงานเลย
เปลี่ยนชุดทั้งคืนเลยอะ
ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
<laughs> ฮะ
ของเยอะ
ขี้เกียจเนาะ
ใช่
ของทั้งคืนเลยไม่เปลี่ยนชุดเลยเนาะ
อืมแต่ต้องมาโดนตัดค่าตัว นี่พูดไว้ก่อนเลยเผื่อโดน
ไม่เป็นไรหาพรุ่งนี้ได้ เดี๋ยววันนี้ดิขนุน ขนุนมานี่เร็ว
อ่าหน้าหน้าเกรงใจทั้งคู่
มานี่เร็ว
ไปเลยไปเลย
ไหนล่ะ
เข้ามาที่เนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว มาคุยก่อนขอคุยก่อน มีสามคนนะ ดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
ใช่
สวยเป๊ะเลยอ่ะ
สวยตั้งแต่เด็กกันเลยป่ะ
เออใช่ สวยตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
น่าภาคภูมิใจเดี๋ยวเข้าไปนะเดี๋ยวคอยดูนะขนุนไม่ต้องมาโหดึงแขนดึงขา
จริงเหรอ
แย่งเราอัศนัยกันใหญ่เลยคอยดูทำเหมือนไม่อยากแต่งนะแต่จริงๆแล้วอ่ะโหโคตรอยากแต่งเลย
ใช่ป่ะ อ๋อ
แต่เข้าไปนะคอยดู
เข้าไปเลยเข้าไปเลย โอ้ติดแล้ว
สุพีนะเจ้าพี่ อย่าให้เจอหน้า
จะขึ้นเตียงไหวไหมเนี่ยแก
กลับมาทำไมก็ไม่รู้
นี่ เดินติดตลอดเลย
โอ้
เข้าไปแบบเร็วๆอ่ะ พรวดเดียวเลย คอยดูนะเดี๋ยวมันรู้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ได้ โอ๊ย มาจนได้
โอ้โหแตกครึ่มเลย
อาจจะเพิ่ง
ไปง้อดีกว่า นี่ไงสวยเหมือนฝรั่ง สวยตั้งแต่เด็กเลย ตาคม
นี่ปากดี
ผิวขาว
นี่
นานี
ขยันนะนะขยันแก้นะ
เคยดูรูปตัวเองตอนเด็กไหม
ทำไม
อ๋อไม่เคยเห็นเหรอ
เป็นอดีตไปแล้วไม่เห็นสนใจเลย
นึกว่ากลัวตัวเอง
แหมอดีตตัวเองก็เคยเหยินไม่ใช่เหรอ
เสียงอีกาที่ไหน
เดี๋ยวต่อยกันเอง
นานีอ่ะ
นี่
แต่งตัวสวยกันนะเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
ทำไมแล้ว
เจ้าพี่ ไหนบอกว่ารักผมฉันมีแค่คนเดียวไง
ฮะ
แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร
สวยไม่ใช่เหรอ
เป็นใคร
ก็รู้จักกันทำไมล่ะเป็นอะไรอีกนะฮะไหนบอกว่าจะแต่งงานในวันนี้วันแต่งงานแล้วนะจะมางอนมาอะไรอีกล่ะ
ผมจะถามจริงๆเถอะสามคนนี่ไหวไหม ถ้าไม่ไหว ก็ไปไกลบอกฉันเลย เกลียดนะ
ไปก็ได้
ไปเลย
ลงขึ้นลงล่องไปก็ได้ ยิ้มหวาน น้องคนอื่นดีกว่า ไปไหนเนี่ย
อยู่นี่เพคะ
เอ้า มามานั่งขัดสมาธิอยู่นี่
นี่ นั่งที่ไหนนี่ร้อยแปดสิบยังมองไม่เห็นอีกเหรอเพคะ
ร้อยแปดสิบแต่ข้างล่างขึ้นบนหรือจากข้างบนลงมาข้างล่าง
เนี่ยหลอนล้ออีกแล้ว
ฮะ นี่ จะมาทำหน้าแบบนี้ไม่ได้นะที่พาเข้ามาในเมืองเนี่ยคือจะพามาแต่งงานไม่มาทำหน้าเบื่อหน้าเซ็งไม่ได้
จะไม่ให้หม่อมฉันทำหน้าแบบนี้ได้ยังไงล่ะเพคะ
ทำไมไม่อยากแต่ง
ก็หม่อมฉันมีคนรักอยู่แล้ว
ใครล่ะคนรัก
ก็พี่บุญนำยังไงล่ะเพคะ
คุณนำ
เพคะ
คุณนำเด็กวัดเหรอ
แล้วพระองค์รู้ได้ยังไงเพคะ รู้จักด้วยเหรอ
เคยแชทกับมันในเฟซบุ๊ก คุณนำอ่ะ
พูดถึง
รู้จักเป็นเพื่อนกันในเฟซ
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่แต่งเพคะ
ไม่แต่ง
เพคะ
ที่ดีแล้วนะ
คิดดีที่สุดแล้วเพคะ
ตามใจ แต่คนอื่นก็ได้มีให้เลือกเยอะ
อืม มีขนตาล่างแล้วแอป
กลับมาทำไมเนี่ยผมจะบอกว่าไม่แต่งไงเล่า
ทำไมอ่ะ
กูไม่แต่งอ่ะจะแต่งกับพี่กฤษณะ
แต่งเธอ
ไม่แต่ง
นี่จะบอกให้นะ แค่นู่นนู่นนู่นมี หนา หนันใน
ทำไม
อยู่ด้วยกันเนี่ยมีความสุขจะตายไป
ไม่แต่ง
คิดดีแล้ว
คิดดีแล้ว
ไปแต่งกับพี่กฤษณะไอ้โจรเหรอ
ใช่ใช่ ไปเลย
แต่งกับโจรมีตังค์ซื้อนมให้ลูกกินปะล่ะ
ขโมยเขาก็ได้
เออ
ไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
นอนพื้นปูน
ไปเลยไม่รู้ แต่ง
ลูกก็มีแล้ว เลิกเยี่ยวแล้วที่นอนหรือยังก็ยังไม่รู้เลย
ปากดีใส่แพมเพิร์สหรอก ไปเลย
แล้วเพื่อนลูกสาว
ไปเลย
ตามใจแล้วกัน คนนี้จะแต่งกับบุญนำคนนู้นจะแต่งกับคุณโจกฤษณะ คนนี้อะไรก็ไม่รู้
ทำไม
อยากจะรู้จังเลยถ้าบุญนำกับคุณโจกฤษณะตายขึ้นมาเนี่ย พวกเธอเธอเนี่ย จะไปรักใคร
อะไร
ลีลาเยอะจัง
ไม่เกรงใจเสมอไปแล้วนะ ไปละเดี๋ยวมานะจ๊ะ
ยิ่งโตยิ่งบ้า คบได้ที่ไหนคนแบบเนี้ย หาอะไรคุย